โอ้ถ้าจะมีเวลาได้พูดเยอะว่ะ เสร็จเร็ว
<laughs> มันต่างกันเห็นไหม
เสร็จเร็ว
เสร็จเร็วแน่นอน มีเวลาไปเที่ยวอีกแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวหาเรื่องไปใช้ตังค์ก่อนนะ
<laughs> ห้างอยู่ใกล้เยอะใช่ไหมเนี่ย
นี่ไงเซ็นทรัลก็อยู่แค่นี้ โอ้ถ้าจะมีเวลาได้พูดเยอะว่ะ เสร็จเร็ว
<laughs> มันต่างกันเห็นไหม
เสร็จเร็ว
เสร็จเร็วแน่นอน มีเวลาไปเที่ยวอีกแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวหาเรื่องไปใช้ตังค์ก่อนนะ
<laughs> ห้างอยู่ใกล้เยอะใช่ไหมเนี่ย
นี่ไงเซ็นทรัลก็อยู่แค่นี้